ยำมะเขือยาว แต่ย่างไปเรื่อยๆสักพักน้ำมันก็จะออก ใส่น้ำนิดนิดนึงน้ำปลาร้านิดนึงครับ
นะของดีนี่
ครับผมน้ำปลาร้าอีสานบ้านหนองฮีเนาะ
พี่ด้วยนะ
อืมราดไปบ้าง อืม ปรุงเลยครับผม ครับเดี๋ยวมาต่อเมนูต่อไปกับมะเห็ดยำมะเขือยาวเนาะอันนี้ขั้นตอนนี้ก็ว่าสับหมู เอามาใส่ในเครื่องยำย่างบักเขียได้ป่ะนี่เอ้ยบักเขียที่ยำเนี่ยครับย่างหอมๆต้องเป็นถ่านแดงๆไฟกับอย่าให้มันใหม่หลายเพราะว่าเวลามันใหม่ปั๊บเราก็ต้องลอกทิ่มไปย่างให้มันเกรียมๆพอดีพอดีแต่อย่าอย่าอย่าให้ใหม่หลายก็โดยการค่อยเบิ้งนี่แหละครับโดยปกติที่มันย่างมันย่างทิ่มไว้แล้วมันก็ใหม่เตาถ่านมันสิหอมครับมันจะมีประสิทธิภาพกว่าการย่างเตาแก๊สเพราะเตาแก๊สไฟมันสิแห้ง อ่ามันมันมันจะเป็นการใหม่ซะมากกว่าแต่เตาถ่านมันที่เขาคุมไฟได้นะเราที่สำคัญคือเตาถ่านมันที่หอม อืมมันที่หอมเพราะว่าอย่างเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเตาถ่านเป็นไหม้ธรรมชาติมัน นะครับมันเป็นไหม้ธรรมชาติอ่านี่ยัง ยังยังยังอยู่ นะครับมันที่หอมกว่ากันแต่ย่างไปเรื่อยๆแล้วเตาแก๊สไฟมันแห้งเปลวไฟมันจะเป็นม่วงอันนี้เปลวมันจะเป็นแดงๆเนาะเตาแก๊สมันจะม่วงมันจะเผาแล้วมันจะไหม้ไปเลยเราข้างในมันจะบ่สุกมันจะบ่หอม อ่าสาเหตุที่บอกว่าเป็นอย่างคืออย่างเตาถ่านหอมเรากินควันย่างเนี่ยมันจะหอมกว่ากันครับผม
เนี่ยโอ้นี่ครับ เดี๋ยวเอาสุกแล้วครับเนี่ย
ต่อไปก็เป็นการมาเห็ดบักเขียเนาะบักเขียเขาย่างมาแล้วเนี่ยครับนี่ครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเขามาขูดตรงส่วนที่มันเป็นของใหม่ๆออกไปเนาะครับ ครับเขาก็ลอกออกไปของใหม่ อ่า จุดใหม่เขาก็ลอกออกไป ที่มันใหม่นะครับอ่าพอเขาได้แล้วเขาก็มา จัดเลยบัดนี้นี่ครับ หั่นเป็นชิ้นตามที่เขาต้องการเลยเขาได้บักเขือแล้วเขาก็เนี่ยครับ หั่นไว้แยกไว้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาไปน้ำยำน้ำยำเดี๋ยวบัดนี้ อ่าน้ำยำก็จะมีหลักๆก็จะมีพริกกระเทียมไอตัวกระเทียมหอมแดงนะครับแล้วก็พริก เป็นพริกเป็นพริกขี้หนูก็ได้นะครับหรือจะเป็นพริกอ่าตัว จินดาก็ได้ครับชี้ฟ้าแดงก็ได้แล้วแต่ตามตามตามที่เขามีเนาะอ่าหั่นไปเลยครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เขา ไปน้ำกันเลยครับ ครับ อ่านี่ครับหมูหมูหมูลวกเนี่ยเขาใส่น้ำหน่อยๆเนาะเขาล้วนไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำมันจะออกเอง นะครับ คือเขาเอาน้ำของมันเนี่ยไปใส่หมดเลยเนาะ เดี๋ยวสักพักน้ำมันก็จะออก ไม่ต้องใส่น้ำหลายเลยครับ
อืมแก่นดาบานเนี่ย
แค่นั้นแหละครับได้การแล้วปะเนี่ย ต่อไปมันเห็ดเครื่องยำ ยำมันก็ใส่ ปลาไปก่อน ครับ ตามความต้องการเลยครับปรุงยำนี่ น้ำตาล ชูรส ตาลชูรส
เครื่องปรุงมาตรฐานทั่วไป
พอครับ ครับมาตรฐานทั่วไป ตามสัดส่วนครับน้ำตาล อ่าน้ำน้ำน้ำตาลสองซ้อนครับคูณเลย สองซ้อนคูณ เออครับ
อืม
แล้วก็น้ำบักนาว ทำกันครับ ปลาก็ทำกันครับ ปลาสองสองคูณ คือกัน
ปริมาณ
ปริมาณทำกันเลยครับสัดส่วนหนึ่งตัวหนึ่ง เอ่อผมดีแนะนำนิดนึง ผมใส่น้ำนิดนิดนึงน้ำปลาร้านิดนึงครับ
อ่าของดีนี่
ครับผมน้ำปลาร้าอีสานบ้านหนองฮีเนาะ เออแล้วก็คนให้มันเข้ากัน คนให้เข้ากันเลย คนให้น้ำปลามันแตกไอ้น้ำตาลมันแตกครับผมจริงๆเขาจะใส่น้ำเชื่อมก็ได้แล้วแต่ ไอ้สูตรในการยำเนี่ยมัน
จอน้ำเชื่อมมันจะยากเดี๋ยวมันต้องเอาเครื่องเชื่อมมา
<laughs> ครับบีบน้ำใส่เลยป่ะเนี่ย น้ำลงไป
คือการเตรียมอาหาร
อืม น้ำก็ประมาณสองหน่วยครับ แล้วคนน้ำมันเข้ากัน ก่อน ก่อนนะ ชิม ชิมครับผม
มันได้เบิ้งสีสันเบิ้งสีสันเอามาโชว์นะ
ครับเดี๋ยวเติมเติมบักนาวเข้าไปอีกหน่วยหนึ่งกัน
อ๋อบ่น้ำเปรี้ยวบ่น้ำเปรี้ยวครับ
เดี๋ยวว่าต้องถึง
คุณครับผู้ถากินน้ำลายแตกเลยคุณ
อืม อ่ะมาเบิ่งสีสันครับผมอ่านี่สีสันคือน้ำนะครับ นี่น้ำปลาร้านะครับ
เอียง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  โอ้เนี่ยน้ำยำมึนน้ำยำอ่า
น้ำปลาแล้วก็ อ่าน้ำยำครับกับปรุงให้มันเข้ากันเลยเอากระซิมเอาเปรี้ยวเค็มหวานสามรสครับ
อ่า อ่า
ของต่างชาติ
ผักชีฝรั่งกับผักชีจีนครับ
ครับอ่าแล้วก็หมูสับลงไปเลยครับนี่
อ่าน้ำหมูสับลงไปครับ
อืม นี่ ครับ อืม
กำลังทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
เขาให้เข้ากันครับผม
บดถึงบักนาวครับเอา
เบิ่งรสชาติแล้วยังไม่ทันได้ถึง
บักนาวซะอีก
อืมน้ำใส่อีก ครับผม เราลงน้ำปลาอีกนิดนึง ยังรักสถานะแล้วคือยังไม่ทันได้ถึงปานใด
ยากเนาะ
อืม อืมเอาห่อลงไป อืม โอเคครับ
โอ้ ผักโรยได้จักหน่อยครับ
ผักชีด้วยนะ
อืม ครับ น้ำยำ
น้ำยำราดบัน
ราดเลยมัน
อืม
อ่า
นี่เหมือนกันโอ้นี่ครับ
ยำมะเขือยาว กินเบิ้ง โอ้เข้าตาเลยวันนี้
เป็นไงครับรสชาติ โอ้เอา
สุดยอด